เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคนะครับเรามาต่อที่ข้อ 6 กันบ้างนะครับใกล้จะเป็นข้อสุดท้ายเนาะนี่เป็นข้อรองสุดท้ายนะครับเนาะลองอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับข้อ 6 เขาบอกว่าเนาะ จงใส่ธาตุอาหารนะครับซึ่งมีทั้งหมด5ธาตุนะครับมีเหล็กเนาะมีเหล็กมีไนโตรเจนแมกนีเซียม ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับอันนี้เราต้องรู้เราเห็นสัญลักษณ์ของธาตุแบบนี้เราน่าจะต้องรู้มาจากเคมีนะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุที่ชื่อว่าอะไรเนาะ แล้วเขาให้ใส่ธาตุอาหารเนี่ยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชกับบทบาทหน้าที่นะครับโดยนำสัญลักษณ์ของธาตุนะครับเติมในช่องว่างหน้าข้อที่มีความสัมพันธ์กันมากที่สุดเนาะโอเคนะครับก็แค่เอา5 choice เนี่ยไปเติมให้ถูกนะก็จะมีข้อย่อยทั้งหมด5ข้อเหมือนกันเนาะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำข้อแรกเลยละกันเนาะ 6.1 นะครับ เขาบอกว่าเป็นธาตุโลหะที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลเนาะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลเนาะซึ่งพี่คิดว่าพี่ยังไม่ค่อยได้พูดถึงคลอโรฟิลเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสารที่อยู่ในเรื่องอะไรเอ่ยคลอโรฟิลเนี่ยมันเป็นสารที่มีความสำคัญในเรื่องของโฟโตซินธีซิสนะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่อาจจะพูดถึงในบทหน้านะครับเป็นหลักเนาะพี่อาจจะไม่ได้พูดถึงโครงสร้างให้เราดูมากนักว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีลักษณะของโมเลกุลเป็นอย่างไรเนาะดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเฉลยไปเลยละกันนะครับว่าถ้าโลหะที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลเนี่ยก็จะตอบอะไรเอ่ยอันนี้ เดี๋ยวก่อนพี่จะเฉลยพี่บอกไปก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้ความจำนิดนึงเนาะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเนาะเข้าใจไหมไม่ใช่ไปเจอในโจทย์แล้วก็ไปวิเคราะห์เนาะเป็นเรื่องความจำล้วนๆดังนั้นหนูก็จำไปเลยละกันว่าธาตุเนี้ยเป็นธาตุที่อยู่ในคลอโรฟิลธาตุเนี้ยทำอย่างนี้ธาตุนี้ทำอย่างนี้ก็คือใช้ความจำไปเลยนะพยายามจำหน่อยละกันประมาณ 5-6 ตัวที่สำคัญเนาะ โอเคไอ้ธาตุที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลอันเนี้ยจะต้องตอบว่าเป็นแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมเนาะ เขียนชื่อเต็มให้นะครับ แมกนีเซียมเนาะ นะครับไม่มีอะไรมากจำได้ก็คือจำได้เลยเนาะก็ ให้ดูนิดนึงนะครับไอ้นี้ก็จะเป็นโครงสร้างของคลอโรฟิลนะครับก็คือเป็นคลอโรฟิล structure เนาะ เป็นคลอโรฟิล structure หรือว่าโครงสร้างโมเลกุลของคลอโรฟิลนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเราจะพบว่าเราจะมีส่วนตรงกลางที่เหมือนคล้ายๆหัวแล้วก็มีหางใช่ไหมมีส่วนของ head นะครับเป็นหัวแล้วก็ส่วนของ tail ที่เป็นหางนะครับส่วนของ head เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นวงๆแบบนี้นะครับเราอาจจะเรียกว่าพี่ไม่ชัวร์มันเรียกว่า porphyrin ring ได้ไหมแต่ว่าอาจจะเรียกได้นะพี่ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เนาะ ซึ่งจริงๆลักษณะของแบบนี้มันก็เจอในร่างกายของมนุษย์เหมือนกันนะครับก็คือจะเจอในส่วนของฮีโมโกลบินเนาะก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ porphyrin ring นะครับเนาะเรียกว่าเป็น porphyrin ring ได้เนาะโอเคปะ เป็น porphyrin ring ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งจะมีแกนตรงกลางนะครับ แกนตรงกลางของมันเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น heavy metal เนาะคือเป็นโลหะหนักนะครับ โลหะหนักหรือว่าเป็น transition เป็น transition metal นะครับ เนาะ เป็น transition metal คือเป็นโลหะที่ปกติไม่ได้เจอในทั่วไปในร่างกายของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมปกติในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยอย่างที่พี่บอกนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญเนาะในร่างกายของสิ่งมีชีวิตจะประกอบด้วย3ธาตุหลักๆ คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนนะครับอาจจะมีไนโตรเจนซัลเฟอร์บ้าง เนาะอาจจะมีไนโตรเจนกับซัลเฟอร์บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่หนูจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นธาตุที่เป็น อะโลหะใช่ปะเป็นธาตุที่เป็นอะโลหะเป็นส่วนใหญ่ เนาะแต่ว่าในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอาจจะมีส่วนที่เป็นโลหะก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสิ่งมีชีวิตต้องการโลหะนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของ porphyrin ring นะครับอันนี้ถ้าเป็นส่วนของ porphyrin ring ที่อยู่ในคลอโรฟิลนะครับ มันจะมีแมกนีเซียมเนาะ Mg เป็น center นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในฮีโมโกลบินเนาะ อันนี้พี่เขียนเสริมไปให้เลย ถ้าเกิดว่าอยู่ในฮีโมโกลบินนะครับ จะมีเหล็กนะครับเป็น center เนาะเป็น center นะครับเนาะเราก็เหมือนกับที่เราเคยเรียนในร่างกายของสัตว์นั่นแหละ ว่าในร่างกายของสัตว์นั่นแหละว่าในฮีโมโกลบินมีเหล็กอยู่เนาะก็เหล็กอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงกลางของ porphyrin ring นั่นแหละโอเคเนาะแต่นี่เขาถามคลอโรฟิลใช่ไหมก็ต้องตอบว่าเป็นแมกนีเซียมนะครับอย่าจำสลับกันนะจำให้ได้นะแมกนีเซียมอยู่ในคลอโรฟิลเหล็กอยู่ในฮีโมโกลบินนะครับโอเคเนาะ โอเคผ่านนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 6.2 เนาะข้อ 6.2 เขาถามว่านะครับ เป็นธาตุที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมแรงดันเต่งเนาะภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็น turgor pressure นะครับ ของเซลล์ความเต่งของเซลล์คุมที่มีผลต่อการเปิดปิดของรูปากใบ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นชินกับธาตุประเภทนี้อยู่แล้วเนาะว่าธาตุอะไรที่ทำหน้าที่นี้ก็คือจะตอบว่าธาตุเป็นธาตุ โพแทสเซียมนั่นเองโอเคปะเป็นธาตุโพแทสเซียมเนาะแต่ว่าอยู่ในรูปของไอออนด้วยนะครับ โอเคเนาะเป็นโพแทสเซียมไอออน นะครับเนาะการที่มันมีโพแทสเซียมมากเนี่ยมันจะเป็นตัวชักนำอะไรเอ่ย ชักนำน้ำนะครับ อย่างเช่นตอนที่ปากใบเปิดเนี่ยเนื่องจากภายในเนี่ยมีโพแทสเซียมจำนวนมากเนาะพอด้านในเซลล์มีโพแทสเซียมจำนวนมากเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปในเซลล์ได้ใช่ปะพอน้ำเข้าไปในเซลล์เยอะเซลล์มันก็เต่งปากใบมันก็เปิดนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ปากใบกำลังปิดอยู่แบบนี้มันเกิดจากการที่โพแทสเซียมเนี่ยย้ายออกจากในเซลล์และมาอยู่นอกเซลล์เยอะ พอมาอยู่นอกเซลล์เยอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำก็จะ ออกจากเซลล์นะครับออสโมซิสออกจากเซลล์นะครับทำให้เซลล์มันเหี่ยว เนาะก็เป็นการปิดปากใบนะครับตัวโพแทสเซียมก็เลยมีบทบาทสำคัญในการเปิดแล้วก็ปิดปากใบนะครับอันนี้น้องๆทุกคนน่าจะต้องจำได้นะข้อนี้เป็นข้อสำคัญนะครับที่เราเรียนไปด้วยนะครับ ในบทนี้เนาะในข้อ2นะคำถามสำคัญข้อ2นะก็สำคัญเหมือนกันต้องจำได้นะครับ โอเคเนาะอ่ะ ผ่านไปแล้วนะครับธาตุ2ชนิดนะครับธาตุชนิดที่3นะครับเขาถามว่าเป็นองค์ประกอบของ DNA นะครับ RNA แล้วก็สารพลังงานสูงแต่ว่าไม่ได้เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์นะครับ โอเคเนาะไม่ได้เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ซึ่งในเนี้ยปกติเนาะปกตินะครับสารที่อยู่ในเนี้ยมันก็จะมีอยู่ มันก็จะมี ทั้ง3ประเภทเนาะRNA DNA แล้วก็สารพลังงานสูงนะครับ สารทั้ง3ประเภทเนี่ยจะประกอบด้วยธาตุเนี่ย2ธาตุที่สำคัญแล้วก็มีอยู่ใน choice ด้วยก็คือจะประกอบด้วย N ไนโตรเจนแล้วก็จะประกอบด้วย P คือฟอสฟอรัสนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใน RNA กับ DNA เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ nitrogenous base เนาะเดี๋ยวพี่จะมีรูปให้ดูนะครับ ก็คือเป็นเบสไนโตรเจนนั่นเองนะครับส่วนจริงๆถ้าอยู่ใน ATP มันก็จะอยู่ในเป็น nitrogenous base ด้วยแต่ว่าใน ATP นะครับมันก็จะมีสาร เขาเรียกว่าอะไรนะสารตัวเฉพาะคือจะเป็นอะดีโนซีนนะครับที่อยู่ในนี้อันนี้ย่อมาจากอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตเนาะไนโตรเจนก็จะอยู่ในสารที่ชื่อว่าอะดีโนซีนนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นฟอสเฟตเนี่ยได้เป็นฟอสฟอรัสเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของฟอสเฟตนะครับเป็นรูปของฟอสเฟตเนาะ phosphate group นะครับ เนาะเดี๋ยวพี่มีรูปให้ดูเนาะดังนั้นสารทั้ง3ตัวเนี่ย สารทั้ง3ตัว RNA DNA ATP เนี่ยมันก็สามารถตอบได้ทั้ง2ตัวก็คือตอบได้ทั้งไนโตรเจนและกับฟอสฟอรัสเนาะแต่ว่า เนื่องจากว่าสารที่อยู่ในคลอโรฟิลล์ สารที่อยู่ในคลอโรฟิลล์เนี่ยมันจะมีสารหนึ่งที่อยู่กับสารหนึ่งที่ไม่อยู่ให้หนูทายว่าสารไหนที่อยู่ในคลอโรฟิลล์สารไหนที่ไม่อยู่ในคลอโรฟิลล์ สารที่อยู่ในคลอโรฟิลล์ก็คือจะเป็น ไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนจะอยู่ในคลอโรฟิลล์ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของ porphyrin ring เหมือนกัน นะครับโอเคป่ะส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยจะไม่อยู่ในคลอโรฟิลล์นะครับดังนั้นข้อนี้ถ้าเรารู้แล้วก็เราก็สามารถตอบได้เลยว่ามันคือเป็น ฟอสฟอรัสนะครับ หรือว่าตัวย่อคือตัว P นั่นเอง โอเคเนาะ โอเคนะอันนี้นะครับพี่สอนไว้ให้เนาะก็คือสารทั้ง3ประเภทที่จดให้มาเนี่ย มีธาตุที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยทั้ง2ตัวเลยก็คือในทั้งไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสเลยเนาะดังนั้นมันก็เลยต้องมี condition มาบอกเสริมไม่งั้นเราจะตอบได้2ธาตุใช่ปะต้องบอกเสริมนะครับว่าไม่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ซึ่งในคลอโรฟิลล์ถ้าเราย้อนกลับไปในรูปเมื่อกี้เนาะเราจะพบว่าตรงนี้มันเป็นแมกนีเซียมใช่ไหมแมกนีเซียมก็จะจับกับไนโตรเจนที่เป็นวงแหวนแบบนี้เนาะโอเคปะดังนั้นไนโตรเจนก็จะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์แต่ว่าใน คลอโรฟิลเนี่ยจะไม่พบฟอสฟอรัสนะครับดังนั้นข้อ 6.3 ก็เลยพี่ก็เลยจะตอบว่าเป็นฟอสฟอรัสนั่นเองโอเคปะ โอเคเนาะอ่ะโอเคนะครับอ่ะพี่มีรูปให้ดูเนาะสำหรับ DNA กับ RNA แล้วก็ ATP นะครับหนูก็จะเห็นได้ว่าถ้าพี่ขยายเข้าไปเนาะขยายเข้าไปใน DNA กับ RNA เนาะหนูจะพบว่าเราจะมีหมู่ตรงนี้ที่เป็น P อยู่ตรงกลางแล้วมี O 4ตัวล้อมรอบไอเนี้ยเรียกว่า phosphate group จะมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบนะครับแล้วก็จะมีบริเวณนี้ที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมซ้อนกัน2วงหรือว่าวงเดียวแบบเนี้ยจะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบแล้วก็จะเรียกว่าเป็น nitrogenous base เนาะโอเคปะอ่ะก็จะเห็นว่ามี2ธาตุเป็นองค์ประกอบนะครับเหมือนกันกับ ATP เนาะ ATP เนี่ยมันมาจากว่าไตรฟอสเฟตคือมันจะมีวงที่เป็นฟอสเฟตแล้วก็มีออกซิเจนเนี่ยทั้งหมด3วงอาจจะมี overlap กันบ้างแต่ว่าโอเคเนาะมี3อันเราก็เลยเรียกมันว่าเป็นไตรฟอสเฟตนะครับมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบนะครับแล้วก็เบสอะดีโนซีนที่จริงเป็นหนึ่งใน nitrogenous base เหมือนกันเนาะ ก็คือจะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเห็นปะ โอเคเนาะดังนั้นก็จะได้ว่าถ้าเกิดว่าถามแค่ RNA กับ ATP เนาะว่ามีสารไหนเป็นองค์ประกอบเขาให้ตอบว่ามี2ว่า ถ้าเขาถามว่ามีธาตุไหนเป็นองค์ประกอบเราแค่ตอบ2ธาตุนะครับก็คือมีฟอสฟอรัสกับไนโตรเจนนั่นเองโอเคเนาะ โอเคนะครับงั้นพี่ผ่านเด้อ ต่อไปนะครับ 6.4 เนาะ 6.4 นะครับเขาบอกว่าเป็นองค์ประกอบของกรดแอะมิโนทุกชนิดนะครับเมื่อพืชขาดจะทำให้เกิดอาการใบเหลืองเนาะเรียกว่าคลอโรซิสนะครับโดยจะเริ่มเหลืองจากใบแก่ก่อนเนาะไอ้นี้ทุกคนน่าจะพอชินกับสภาวะที่เป็นใบเหลืองแล้วนะครับว่าพืชที่มีสภาวะถ้าขาดธาตุนี้เรามีลักษณะเป็นใบเหลืองเนี่ยจะมีแค่ธาตุประเภทเดียวที่พี่เน้นนะก็คือเป็นไนโตรเจนนั่นเอง โอเคปะ ไนโตรเจนนั่นเองเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์เนาะถ้าไม่มีไนโตรเจนเนี่ยพืชก็จะไม่เขียวนะครับก็จะเป็นเหลืองเนาะ ส่วนถ้าเป็นฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมพี่เคยเอารูปให้หนูๆดูแล้วใช่ไหมว่าต้นพืชจะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบเนาะถ้าเกิดว่าเป็น ฟอสฟอรัสนะครับก็ ฟอสฟอรัสหรือว่าฟอสเฟตก็จะเป็นใบสีม่วงถ้าเป็นโพแทสเซียมก็จะมีลักษณะเป็นใบไหม้เนาะขอบมันจะเกรียมนะครับจะไม่ได้เป็นสีเหลืองเนาะส่วนถ้าเป็นไนโตรเจนก็จะใบก็จะเป็นสีเหลืองนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับและมันเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนทุกชนิดด้วยอันนี้พี่ให้หนูย้อนกลับไปทบทวนในเรื่องของไบโอโมเลกุลนะครับ <laughs> โมเลกุล biomolecule นะครับว่าสารแต่ละประเภทเนี่ยกรดอะมิโน คาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยมีธาตุไหนเป็นองค์ประกอบบ้างเนาะแต่ว่าพี่ก็จะมีรูปให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนนะครับก็จะมี ส่วนที่เป็น R อัลฟาคาร์บอนตรงกลางนะครับแล้วก็มีไฮโดรเจนเนาะมีไฮโดรเจนนะมีหมู่ไฮโดรเจนแล้วก็หมู่ฝั่งนี้จะเป็นหมู่ที่แสดงความเป็นกรดนะครับคือหมู่คาร์บอกซิลิกเนาะ carboxylic group แล้วก็หมู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะแสดง ความเป็นเบสนะครับก็จะเป็นหมู่ที่เป็น นะแอมโมน เขาเรียกว่าเนี่ย amino group เนาะ amino group นะครับ เนาะซึ่งหนูก็จะเห็นว่ามันมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเนาะ ส่วนหมู่ R เนี่ยมันเราเรียกว่าเป็น side chain นะครับก็หมู่ R ก็จะประกอบด้วยธาตุต่างๆเนาะก็จะมีทั้งหมด20แบบก็จะทำให้กรดอะมิโนมีทั้งหมด20ชนิดนั่นเองนะครับเป็นตัวกำหนดชนิดของกรดอะมิโนเนาะแต่ว่าองค์ประกอบหลักๆของกรดอะมิโนทุกชนิดก็จะมีทั้งหมดก็จะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับอันนี้น้องๆต้องรู้เนาะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ไปทบทวนในเรื่องของ biomolecule เนาะพี่ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะเรียนในหนังสือเล่มที่เป็นของม.4 นะครับก็จะเรียนเรื่องนี้อยู่นะก็ลองกลับไปทบทวนดูได้นะครับ โอเคเนาะ โอเคผ่านนะครับผ่านข้อสุดท้ายเนาะ เขาบอกว่าเป็นธาตุที่เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ในการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนนะครับในกระบวนการหายใจการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็การสังเคราะห์คลอโรฟิลล์เนาะที่จริงมันเหลือแค่ธาตุตัวเดียวแหละที่ยังไม่ได้ตอบลงไปก็คือจะเหลือเป็น เหล็กนะครับเหล็กเนาะเหล็กหรือว่าเป็น iron นะครับ iron เนาะก็ อันนี้ไม่มีอะไรมากหนูก็แค่จำไปเนาะว่าเหล็กเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ electron transport เนาะภาษาไทยใช้คำว่าการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนอ่ะดูไม่ cool เท่าไหร่เลยภาษาอังกฤษใช้ว่า electron transport เนาะพี่ชอบภาษาอังกฤษมากกว่าเนาะอ่ะก็จะช่วยในเรื่องของกระบวนการหายใจสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็สังเคราะห์คลอโรฟิลล์นะครับซึ่งพี่คิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้เรียนในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงแน่เลยเรื่องของการขนส่งอิเล็กตรอนของเซลล์นะครับว่ามันมีการขนส่งยังไงดังนั้นเดี๋ยวพี่จะไปลงรายละเอียดให้อีกทีในตอนที่เราเรียนบทต่อไปเนาะบทของการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับก็จะอาจจะมีพูดถึงเหล็กบ้างเนาะเดี๋ยวลอง ไปคุยกันบทหน้าแล้วกันถ้าพูดกันบทนี้เดี๋ยวมันจะละเอียดเกินไปเนาะ โอเคนะครับดังนั้นเราก็จะได้หมดแหละ5ธาตุหลักๆนะครับมีเหล็กไนโตรเจนแมกนีเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนาะก็น้องๆลองไปทบทวนดูแล้วกันนะครับว่าธาตุแต่ละประเภทที่พี่ยกมาให้เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรเนาะมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับถ้าเกิดว่าจำได้ก็จะดีเนาะ เพราะว่า อย่างที่พี่บอกนะครับว่าในเรื่องเนี้ยที่เราเรียนนะครับจะมีแค่ part นี้แหละ มีแค่ ธาตุอาหารนี่แหละที่เป็น part ที่เราต้องจำที่เหลือจะใช้ความเข้าใจเนาะก็ลองไปทบทวนดูเอานะครับโอเคเนาะ อ่ะถ้าโอเคแล้วพี่ขอผ่านนะครับผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเงี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ